ปุญญกิริยาวัตถุสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุญกิริยาวัตถุสามประการ คือบุญกิริยาวัตถุสำเร็จด้วยทานหนึ่ง บุญกิริยาวัตถุสำเร็จด้วยศีลหนึ่ง บุญกิริยาวัตถุสำเร็จด้วยภาวนาหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จ ด้วยทานนิดหน่อย ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลนิดหน่อย ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อตายไปเขาเข้าถึงความเป็นผู้มีส่วนชั่วในมนุษย์ บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จ ด้วยทานพอประมาณ ทำบุญกิริยาวัตถุสำเร็จด้วยศีลพอประมาณ ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อตายไปเขาเข้าถึงความเป็นผู้มีส่วนดีในมนุษย์ บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จ ด้วยทานมีประมาณยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อตายไปเขาเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นจาตุมมหาราช ก็มหาราชทั้งสี่ในชั้นนั้น ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรก ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรก ย่อมก้าวล่วงเทวดาชั้นจาตุมมหาราช โดยฐานะสิบประการ คืออายุทิพย์ วรรณทิพย์ สุขทิพย์ ยศทิพย์ อธิปไตยทิพย์ รูปทิพย์ เสียงทิพย์ กลิ่นทิพย์ รสทิพย์ และโผฏฐัพพทิพย์ บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จ ด้วยทานมีประมาณยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อตายไปเขาเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นดาวดึงส์ก็ท้าวสักกจอมเทพในชั้นดาวดึงส์นั้นกระทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรก ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรก ย่อมก้าวล่วงพวกเทวดาชั้นดาวดึงส์โดยฐานะสิบประการคือ อายุทิพย์ วรรณทิพย์ สุขทิพย์ ยศทิพย์ อธิปไตยทิพย์ รูปทิพย์ เสียงทิพย์ กลิ่นทิพย์ รสทิพย์ โผฏฐัพพทิพย์ บุคคลบางคนในโลกนี้ ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จ ด้วยทานมีประมาณยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลย เมื่อตายไปเขาเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นยามา ก็ท้าวสุยามเทพบุตรในชั้นยามานั้น ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรก ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรก ย่อมก้าวล่วงเทวดาชั้นยามาโดยฐานะสิบประการ คืออายุทิพย์ วรรณทิพย์ สุขทิพย์ ยศทิพย์ อธิปไตยทิพย์ รูปทิพย์ เสียงทิพย์ กลิ่นทิพย์ รสทิพย์ และโผฏฐัพพทิพย์ บุคคลบางคนในโลกนี้ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จ ด้วยทานมีประมาณยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลยเมื่อตายไปเขาเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นดุสิต ก็ท้าวสันดุสิตเทพบุตรในชั้นดุสิตนั้นทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรกทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรกย่อมก้าวล่วงเทวดาชั้นดุสิตโดยฐานะสิบประการคืออายุทิพย์วรรณทิพย์สุขทิพย์ยศทิพย์ อธิปไตยทิพย์รูปทิพย์เสียงทิพย์กลิ่นทิพย์รสทิพย์และโผฏฐัพพทิพย์ บุคคลบางคนในโลกนี้ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จ ด้วยทานมีประมาณยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง ไม่เจริญบุญกิริยาที่สำเร็จด้วยภาวนาเลยเมื่อตายไปเขาเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นนิมมานอรดีก็ท้าวสุนิมิตเทพบุตรในชั้นนิมมานอรดีนั้นทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยทานเป็นอดิเรกทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรกย่อมก้าวล่วงเทวดาชั้นนิมมานอรดีโดยฐานะสิบประการ คืออายุทิพย์วรรณทิพย์สุขทิพย์ยศทิพย์อธิปไตยทิพย์รูปทิพย์เสียงทิพย์กลิ่นทิพย์รสทิพย์ โผฏฐัพพทิพย์ บุคคลบางคนในโลกนี้ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จ ด้วยทานมีประมาณยิ่ง ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลมีประมาณยิ่ง ไม่เจริญบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยภาวนาเลยเมื่อตายไปเขาเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นปรนิมมิตสวัตตีท้าวปรนิมมิตวัตตีเทพบุตรในชั้นปรนิมมิตสวัตตีนั้น ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จ ด้วยทานเป็นอดิเรก ทำบุญกิริยาวัตถุที่สำเร็จด้วยศีลเป็นอดิเรกย่อมก้าวล่วงเทวดาชั้นปรนิมมิตสวัตตีโดยฐานะสิบประการ คืออายุทิพย์วรรณทิพย์สุขทิพย์ยศทิพย์อธิปไตยทิพย์รูปทิพย์เสียงทิพย์กลิ่นทิพย์รสทิพย์ และโผฏฐัพพทิพย์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุญกิริยาวัตถุสามประการมีดังนี้แล จากปุญญกิริยาวัตถุสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสาม